สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Dot Arena ครับ งานฉลองต้อนรับ 2 ปีของเราก็เริ่มแล้วนะครับ เรายังมีกิจกรรมให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกมากมายครับ เรียกได้ว่าแจกไม่อั้นเลยทีเดียวนะฮะ และคราวนี้เราก็มีฮีโร่ใหม่ที่จะปล่อยออกมาพร้อมกัน 2 ตัวเลยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมารู้จักกับนักฆ่าล่องหนไซเฟอร์กันก่อนนะฮะ สำหรับไซเฟอร์เป็นฮีโร่ทัพหน้าสายความไวที่ทำหน้าที่เป็นตัวทำ damage กับทีมนะครับ ซึ่งตัวนี้จะพลิ้วยังไงไปดูกันเลยดีกว่านะครับ skill แรกท่า ultimate ท่านี้ไซเฟอร์จะทำการใบ้หมู่ จากนั้นจะ blink หนีไปที่มุมฉากครับ แล้วก็จะยิงอีกาออกมาสร้าง physical damage กับกลุ่มเป้าหมายครับ โดยการยิงก็จะลักษณะเป็นการยิงรัวนะครับ ถ้าเป้าหมายตายก็สามารถเปลี่ยนไปที่เป้าหมายอื่นได้ครับ skill ที่ 2 ท่านี้จะเป็นท่าหลักของไซเฟอร์เลยครับ จะเป็นการทำตัวเองให้อยู่ในสภาพล่องหนครับ ระหว่างนี้ไซเฟอร์ก็จะไม่ตกเป็นเป้าหมายการโจมตีครับ คล้ายๆกับท่าล่องหนของแฟนทอมนะครับ เนี่ยครับศัตรูจะจ้องอยู่เฉยๆไม่ตีครับ skill ที่ 3 ท่านี้เมื่อไซเฟอร์ฟันศัตรูจากด้านหลังจะมี damage มากกว่าปกติครับ แล้วก็จะทำการ mark เครื่องหมายเอาไว้ครับ ถ้าศัตรูตัวนั้นโดนฟันอีกครั้งก็จะเกิดเป็นท่า Killer Effect ขึ้นมาครับ ที่จะทำ damage มากกว่ายิ่งกว่าครั้งแรกอีกครับ และเครื่องหมายก็จะหายไปครับ นี่ครับฟันด้านหน้าปกติได้ประมาณ 2,000 เท่านั้นเองครับ แต่ถ้าฟันเป็น Killer Effect ด้านหลังนี่สูงขึ้นไปถึง 7,000 เลยทีเดียวครับ skill ที่ 4 นะครับไซเฟอร์จะใช้วิชานินจาครับแปลงร่างเป็นขอนไม้ครับ และจากนั้นก็จะมุดดินขึ้นไปฟันศัตรูที่ด้านหลังครับ และ skill จุตินะครับ skill นี้ก็จะทำงานร่วมกับ skill ที่ 3 ครับ เมื่อฟันศัตรูจนเกิด Killer Effect นะครับไซเฟอร์ก็จะได้เม็ดพลังมา 1 เม็ดนะครับ ถ้าเก็บเม็ดพลังครบ 2 เม็ดเมื่อไหร่ ก็จะฟันท่าพิเศษออกมาได้ครับ และ quest จุติ quest ที่ 2 ของไซเฟอร์ก็คือการลงบ่อพยากรณ์ใดก็ได้ 2 ครั้งเท่านั้นครับ ก็โดยสรุปนะครับไซเฟอร์เป็นฮีโร่ทัพหน้าเผ่า Assassin อีกตัวที่ค่อนข้างจะเก่งมากครับ โดยมีทั้ง damage และก็ความพลิ้วนะครับ สามารถ warp ไป warp มาได้ตลอดสนามเลยนะฮะ แล้วก็จะคอยโจมตีศัตรูจากด้านหลังได้ครับ และเมื่อ Ezio มานะครับไซเฟอร์ก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปอีกครับ เพราะว่า Ezio มี skill ในการ buff เพิ่ม critical ของเผ่า Assassin นะฮะ ตอนนี้ถ้าใครสามารถเปิดกล่องเบอร์เกอร์ได้ก็สามารถเปิดเอาไซเฟอร์มาปั้นรอ Ezio ไว้ก่อนได้เลยนะครับ เพราะคู่นี้จะเป็นทีมที่น่ากลัวมากครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับ และเดี๋ยวเรากลับมาพบกับรีวิวฮีโร่กันใหม่อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ